ถ้าจะเตรียมหาแฟนเป็นแอร์เนี่ยจะต้องวางแผนยังไงบ้าง
คิดว่าสวยมากเป็นแอร์มีคนผู้โดยสารมาจีบแน่ๆหรือไม่แบบ
ออนไงมันก็มี
มันก็มี ถ้าใครดูอยู่อย่าทำแบบนี้นะพี่คนนี้ทาครีมกันแดดมาด้วยครีมกันแดดเปื้อนตรงปกเสื้อตรงนี้ด้วยพี่เขาใช้ครีมกันแดดแบบมีสีนี่หว่าเนี่ยถ้าเธอบริการฉันดีอ่ะเธอไปเอานั้นมาให้ฉันสิเธอไปเอานี้มาให้ฉันสิเดี๋ยวฉันจะเขียนรีวิวให้เธอเธอเชื่ออะไรนะ
อ่านใจออกว่าแบบคนนี้เขากำลังสนใจเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เขาเบื่อเราแล้ว ใครที่อยากมีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสนะครับหรือ
หรือสจ๊วต
สจ๊วตก็ต้องดู EP นี้เลย สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Crew Pod พอดแคสต์
<laughs> เสียงแบบ
ลิ้นเปรี้ยแล้ว
เปรี้ยมาก
รู้เลยว่าถ่ายมากี่ EP แล้ว โอเค กลับมาพบกับรายการ Crew Pod พอดแคสต์อีกแล้วนะครับผม พบกับแนะนำตัวก่อนละกัน
นีออนค่ะ
มีนาค่ะ
เป้ครับวันนี้ topic ของเรานะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ความรักอะไรอย่างนี้นะครับกับเรื่องที่ต้องรู้ก่อนที่จะคบกับ
เป
อะไรนะ
แอร์โฮสเตส
้ครับ
แอร์โฮสเตสเป็น EP เป้เหรอ
ก่อนที่จะคบกับเป้ครับ
แล้วที่ต้องรู้ก่อนจะคบกับเป้
เรื่องที่ต้องรู้ก่อนมีแฟนเป็นเป้ครับ
ไม่ค่อยขายเลย
ว่า EP นี้ฉันเป็นสปอนเอง
<laughs>
ไม่ใช่ก่อนที่จะมีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสนั่นเองนะครับ
อืม
ใครที่อยากมีแฟนเป็นแอร์โฮสเตสนะครับหรือ
หรือสจ๊วต
สจ๊วตก็ต้องดู EP นี้เลย
อืม
ว่า
ทุกคนบอกไม่อยากดู
เฮ้ย
ไม่อยากมี
หรือว่าแบบจะรู้ว่าแบบเฮ้ยเราคนที่เขาเป็นแฟนแอร์โฮสเตสเขาแบบดูแลยังไงทำไงมัดใจได้ อาจจะต้องมีเรื่องอะไรที่ต้องเข้าใจบ้างในมุมของเรา
เผื่อใครดู EP นี้แล้วก็จะได้แบบว่าอะถ้าจะเตรียมหาแฟนเป็นแอร์เนี่ยจะต้องวางแผนยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกก่อน ลูกเรือของเราเนี่ย มันจะมีเรื่องนึงที่อุ้ย เขาจะ ทะเลาะกันบ่อยมากเวลามีแฟนแล้วแฟนก็แบบทำไมต้องเป็นแบบนี้คือเรื่องวันหยุดตารางบินทุกคน
อืม
มันไม่ตรง
เออ
มันไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนทุกคนไม่ได้หยุดทุกวาเลนไทน์ไม่ได้หยุดทุกสงกรานต์
หรือแม้กระทั่งไม่ได้หยุดแม้กระทั่งวันเกิดตัวเอง
โอ้นั่นสิ
เออ
ก็หลายสายการบินก็อาจจะไม่ได้ล็อกวันหยุดให้เราก็ได้นะ
อืม
นั่นแหละ
มันก็คือว่าชีวิตเราจะดำเนินตามตารางบินในเดือนนั้นอย่างเช่นแบบสเก็ตออกแล้วทุกคนแล้วเวลามีแฟนอย่างเงี้ยหรือว่าเราไปเดทใครอ่ะ
ตารางบิน
ผู้ชายจะถามว่าเฮ้ยเดือนหน้าเธอว่างไหมวันนี้เราแบบว่างไปดูหนังกันอะไรเงี้ย
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ตารางยังไม่ออก
จริงเพราะว่า มันแพลนไกลเกินใช่ไหม
ตารางจะออกสมมติว่ามีวันเนาะมันจะประมาณแบบสิ้นเดือนเพราะฉะนั้น
ออกไปปลายเดือน
สมมติวันนั้นเป็นต้นเดือนของเดือนนี้แล้วอะถามว่าเดือนหน้าเราจะรู้ไหมว่าตารางออกแบบ
ของนั้นยัง
ใช
ออกหรือยังยั
ไม่รู
่
งไม่รู้
้
ว่าจะทำงานวันไหนเลยจะรู้ก็ขึ้นตอนสิ้นเดือนอะถึงจะรู้อะคนอื่นเขาอาจจะแบบ
ใช่ใช่
เงินเดือนออกของเราคือตารางออกอะเงินเดือนอาจจะออกด้วยแต่ตารางออกช่วงนั้นก็คือถึงจะ
ตารางออก
plan ล่วงหน้าได้ยกเว้นว่าหลายๆคนจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่า plan ว่าอยากจะแบบ ไปเที่ยวไปอะไรล่ะ มันก็จะมี AL หรือว่า annual leave ขอได้แต่มันมีจำกัดไง จะให้เราไปใช้ทุกเดือนมันก็
อืม
ไม่ได้
อย่างสายแขกเขาเหมือนก็จะให้ประมาณ 30 วันเนาะเพื่อจะ annual leave ใช่ไหมแบบขอวันหยุด
อืม
ส่วนสายไทยเนี่ยก็แล้วแต่สาย
แล้วแต่
ส่วนใหญ่จะประมาณ 20 กว่าๆบางสายก็ 21 บางสายก็ 27 อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดู
เท่าไหร่เธอ 20เท่าไหร่วัน
27 รู้สึกจะ
คือ
27
น่าจะ 27 แล้วด้วยความที่มันมีทบมาปีต่อปีด้วยสมมุติว่าเรา
ใช้ไม่หมด
ใช้ไม่หมดก็อาจจะทบมาบางส่วนอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช้หมดไหมเราอะ
นี่ไม่เคยหมด
เพราะว่าโสดไงเพราะโสด
ไม่ค่อยกด อื
หาคนใช้ด้วยอยู่
ม
ทางนี้ก็คือ หมดฉ่ำ
อยากจะได้ของคนอื่นด้วยเอาขอวัน
<laughs> อยากขอขาย annual leave ไหม
หยุดมาให้ฉันหน่อย
และต่อมาเลยคือพอพูดถึงเรื่องของวันหยุดแล้วอะ พอเฮ้ยเราวันหยุดตรงกันแล้วอะเราวันหยุดได้ตรงกันแล้ว เดี๋ยวเราออกไปกินอะไรเราออกไปเที่ยวเราออกไปนู่นนี่กัน บางทีบางคนก็อาจจะ ผิดหวังก็ได้เพราะว่าพอหยุดปุ๊บ
โอ้ยอยากพักใช่ไหม
นอนพักอยากอยู่บ้าน
ใช่ทุกคนก็คือหลายๆหลายๆคนก็อยากนอนเออเพราะว่ามันเหมือนแบบ เราทำงานมาเหนื่อยมากเลยเออแล้วบางคนก็บินข้ามคืนหรือบินที่เป็นแบบ
บินไฟมาเหนื่อย
long flight ยาวๆอย่างเงี้ยมันก็ เหนื่อย
อืม มันก็เหนื่อยแล้วก็แบบเหมือนอยากพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งว่าวันเนี้ยมันขึ้นว่าว่างวันนี้เป็น off แต่พรุ่งนี้เราบิน
ๆอ่า
มันอาจจะแปลว่าคนที่อาจจะอยู่กับเราอาจจะต้องเข้าใจว่าฉันจะต้องนอนก่อนไปบินนะ แปลว่าเที่ยวได้ถึงแค่นี้
อืม
ที่เหลือเนี่ยต้องกลับไปนอนแล้วต้องเตรียมตัวไปนอนก่อนที่จะมี flight เพราะ flight บางทีแบบเราออกไปวันหนึ่งอะบางทีก็จะหายไปเลยแบบครึ่งวัน
อืม
หรือไม่ก็หายไปวันหนึ่งหรือว่าหายไปเลยเต็ม2วันเพราะไปนอนค้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ไปบินสมมติว่า flight แบบทั้งวันต้องทำ flight ประมาณทั้งหมด 5-6 ชั่วโมงอะถ้าเราไม่นอนไปเลยอะมันจะ เพราะเวลาอยู่บนเครื่องบินมันไม่มีเตียงให้เรานอนแม้กระทั่งผู้โดยสารน่ะเวลาอยู่แบบไปถึงสถานที่แบบ destination อยู่อะ you ยังรู้สึกเลยว่าแบบเหนื่อยอะปัจจุบันเนี้ยเราเป็นผู้โดยสารเองอะเราบิน
เหนื่อย
flight ตาแดงอะที่แบบเหมือนต้องบินข้ามคืนไปถึงอะเราต้องลงไปเที่ยวเลยรู้สึกว่า
นอน
เราไม่ไหวแล้ว
อยากนอน
ต้องหาโรงแรมอ่ะเดี๋ยวนี้เราไม่ไหวจริงๆเออแบบว่า
จริงเหรอแล้วลูกเรือจะแบบขนาดไหนเนี่ยวะ
จริงๆมันเหมือนมันต้องเข้าใจเนาะถ้าจะมีแฟนเป็นลูกเรือเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเขาว่าเออเขาเหนื่อยอ่ะ
กินนอนไม่เป็นเวลา
ใช่แล้วก็มันก็พักผ่อนไม่เหมือนคนอื่น แล้วบางทีคืออ่ะมีนะ อยากโทรตาม เธอทำไมไม่รับสายทำไมอ่ะ
ปิดเครื่องทำไม
นี่ปิดเครื่องทำไมแบบเธอตั้งใจจะหนีฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ไม่มีสัญญาณจ้าอยู่บนท้องฟ้า
เอาเธอลงมาแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่รับฉันเห็นเนี่ยฉันดู flight radar ทำไมไม่รับเอาก็ต้องต้อนรับผู้โดยสารก่อน
ต้องแบบทำงานให้เสร็จไปถึงแบบ
<laughs> จะต้องทำ flight ต่อ
ออฟฟิศไปแบบแตะบัตรออกนู่นนี่นั่นกว่าจะได้ขึ้นรถนะถึงจะได้โทรหามันไม่ใช่ว่าขาแตะพื้น land แล้วแบบไฮ โทรศัพท์มีผู้โดยสารอยู่เต็มเลยมันก็ไม่ได้ผิดกฎอีก
เออ ก็ไม่ได้อีก
จริง
ยัง on duty อยู่ เรื่อง
ตอนนี้คือดูมาประมาณ 3-4 ข้อแล้วเริ่มรู้สึกว่า
ไม่น่าคบเลย
<laughs> เอ้ยเอ๊ะเริ่มเอ๊ะแบบเอ๊ะเฮ้ยมันมีดีมั้งไหม
อย่างเวลานอนเราจะไม่ชอบให้ใครรบกวนเลยเราจะบอกว่าเราต้องนอนก่อนไปบินนะเธอแบบอย่ามารบกวนคือจะต้องหลับให้ได้อะ
อืม
ถ้าเราหลับไม่สำเร็จด้วยตัวเราโอเคแต่ถ้าหลับเพราะไม่สำเร็จเพราะมีคนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเงี้ยจะเป็น
เอาแหละ
เอาละแบบ
<chuckles>
moody มากเพราะว่าไปนอนก่อนไปบินไม่ได้แปลว่าถ้าตอนนี้ไม่ power nap อะไปก็คือยาว
เออ
ไม่ได้
อืม
จริง
นอนเคยไม่ได้นอนติดต่อกันอะของออนน่าจะแบบเกินวันวันกว่า30กว่าชั่วโมงจำได้เลย มันน็อกรอบอะมันน็อกไปดูเวลาแบบเหมือน feeling ว่าเขาใช้ชีวิตวันนี้ไปแล้ว1วันจนตื่นเช้ามาเราเพิ่งถึง
อืม
ยาวนานขนาดนั้นนะ16ชั่วโมงยังไม่รวมเวลา on ground สมมติว่า16บนเครื่องใช่ไหม on ground อีกอย่างน้อยก็ต้องมี
ตีไปเลย 20
3-4 ชั่วโมงอ่ะก็ 20
อืมตีไปเลย 20
อยู่บนพื้นดินเนาะ
นะไปถึงอีกไปถึง20ชั่วโมงแล้วถ้าไปถึงอีกอ่ะ2ชั่วโมงกว่าจะถึงโรงแรมเพราะโรงแรมอยู่ในเมืองก็คือ1วัน24ชั่วโมงอ่ะคือคนที่บ้านอ่ะทำอะไรไปนู่นไปนี่แล้วก็โทรมาถามว่าเอ้านี่เพิ่งถึงเหรอใช่
ก็เกือบวันอะ <chuckles> ใช่ฉันเพิ่งถึง
เพิ่งถึงเอานี่มันผ่านมา1วันแล้วนะใช่1วันแล้ว
<giggles> นั่นแหละ <chuckles> นั่นแหละ
นั่นแหละนะคะมันก็เลยเป็นแบบนี้อาจจะอาศัยความเข้าใจบางคนเขาก็มีแฟนไปรับไปส่งที่สนามบินตลอดจะ
อ
land ดึกแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
ื ม ไม่มี
ดูแลตัวเอง
ขับรถเองค่ะ
ไม่มี
เพราะไฟมันเยอะมากอะเรารู้สึกว่า
อยากมีจังเลย
เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ขึ้นไอจีสิขึ้นไอจี
ขับบางทีก็ขับเองง่วงก็ง่วงแต่ส่วนใหญ่ลูกเรือก็ขับกลับเองกันบางคนก็แบบอาจจะมีรถบัสบางคนก็แท็กซี่แล้วแต่เลือกเลยอะไรเงี้ยแต่สำหรับ
เออ
นีออนเนี่ยพอช่วงหลังๆอ่ะพอเราเริ่มทำมาระยะหนึ่งแล้วเราก็จะปรับเลือกเวลา flight ตัวเอง
อาเข้าใจ
ที่มันค่อนข้างตอบโจทย์ชีวิตมันจะมีเลข flight ที่ออนบินแล้วก็เลข flight ที่ไม่บินอย่างถ้า flight ที่แบบข้ามคืนไปแล้ว land กลับมาตี 2เนี่ยนีออนจะไม่ค่อยเอาแหละ คือแต่ว่าบางคนอ่ะเขาก็ชอบ flight กลางคืนเขาพูดว่าง่ายจะตายคนหลับหมดเลยทั้ง flight ทำไมเธอไม่ทำ
อืม
flight นั้นล่ะลูกเรือบางคนถามบอกว่าไม่ชอบยอม busy เป็นเวลาแบบเวลาชีวิตคนปกติอะสมมติว่าเครื่องออก
โอ้เหมือนพี่เลย
10 โมงเที่ยงเนี่ยเขาบอกว่า busy นะเที่ยงอ่ะสุดๆเลยนะเพราะว่าคนก็หิวสั่งอาหารแบบไม่เป็นไรเราโอเคเราไปถึงตอนเย็นที่นั่นพอดีเราก็นอน
อืม
ตื่นเช้ามาสัก 9 โมง 10 โมงอ่ะก็บินกลับไทย
อืม
เนี่ยคือเราชอบแต่มันแล้วแต่คนชอบไม่เหมือนกันบางคนเขาจะรับแลกบินแต่กลางคืนเพราะเขารู้สึกว่า
แล้วแต่คนชอบ
night flight เป็นอะไรที่ง่าย ผู้โดยสารนอน
ดิวง่าย
เพราะเมื่อกี้แบบออนบอกว่ามันก๊อกแก๊กกุ๊กกิ๊กเนาะคือเหมือนมันต้องเข้าใจมากๆเลยอะเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจแล้วเขาจะนอนอยู่อะแล้วยังมาทำอะไรณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ว่าฉัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ทำอะไร
ไม่ผ่อนคลาย
ให้คนเข้าใจผิด
<chuckles> ทำอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงทำอะไรหมายถึงว่าหยิบของนู่นนี่นั่นแล้วมันเสียงดังไ
<laughs>
ความมีนา
ง
เออ เฮ้ยต้องแปลตลอดเลย
ต้อง เหมือนเครื่องแปลภาษา
ฉันไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
อ่ะก็แก๊กกุ๊กกิ๊กนะคะก็นั่นแหละ
มีอะไรอีกไหม
มีอีกหลายเรื่องเลยที่เขาต้องเข้าใจเรื่องของเราอ่ะนอกจากวันหยุดไม่แน่นอนแล้ว
อะไร
เรื่องเจอคนเยอะไง
อะไร
จะคิดว่าไปขึ้นเครื่องบินแล้วเดี๋ยวต้องมีไปเจอผู้โดยสารถูกใจมีแฟนใหม่บนเครื่องตลอดเวลาจริง
มีคนมาจีบ ตลอด
คิดว่าสวยมากเป็นแอร์มีคนผู้โดยสารมาจีบแน่ๆหรือไม่แบบ
ออนไงเพราะว่าเป็นออนไงเขาอาจจะ
ออนผ่านตรงนั้นมาแล้วก็คือว่าจริงๆแฟนนะคะปัจจุบันก็คือเป็นสามีแล้ว
หวง ดูเขินด้วยนั่งดูเขิน
<laughs> เป็นสามีแล้วแต่คือเขาแบบว่าอาจจะมีความแบบขี้หึงนิดนึงก็จะแบบมีความกังวลว่าเฮ้ยเธอแบบไปบินเนี่ยแบบไฟนี้โอเคหรือเปล่าแบบเราไปนอนคนเดียวปลอดภัยไหมเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะคิดไปเองว่าแบบเนี่ยเขาไม่ได้พูดนะแต่เราอาจจะคิดไปเองเขาอาจจะคิดว่ามีกัปตันมี
นั่งเขิน
co-pilot เนาะมีแบบลูกเรือบนเครื่องมีแบบผู้โดยสารเยอะต้องมีคนมาจีบ
ลูกเรือหล่อๆ
<laughs> อยากให้มาดูนะคะ <laughs> ความบนเครื่องบินเนาะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเราไม่มีเวลามาคิดถึงเรื่องแบบผู้โดยสารมาจีบอะไรขนาดนั้นถามว่ามันมีไหมมันก็ม
มันีก็มี
มันก็มี มันก็มี
ทำไมต้องตะโกนดังขนาดนั้น
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ทำไมต้องหลายรอบ
ไม่ใช่แค่เราไง
ไม่ใช่ฉันใช่ไหมข้ามไปทางนู้นเนี่ยอ๋อ
ข้ามไปตรงนู้น มันก็มี คือเขาก็มาแบบเหมือนมาให้ อุ้ยเขาเขินค่ะ
เขิน
<laughs> มีไหมมันมีทุกคน
ก็นานๆทีมีไง มันไม่ใช่ว่ามีบ่อยๆ
มี
แต่
กัปตันจีบไหม
ไง
ถ้านานๆทีๆก็ได้
มี
เออว่าบ่อยๆก็ได้
มันมีแต่มันไม่ใช่ว่าจะเจอตลอดหรือถ้ามันมีถ้าเราไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยมันก็ เหมือนเขาต้องรู้สึกว่าต้องเชื่อใจในตัวเราด้วยเนาะส่วนคบกับลูกเรือที่แบบ เป็นผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงคบกับกัปตันผู้ชายก็อาจจะเกิดความกังวลว่ากัปตันก็ไปเจอผู้เรือผู้หญิงเยอะอะนึกออกปะอาจจะเกิดความขี้หึงตรงนี้ได้แต่ว่าสุดท้ายถ้าเขามั่นใจในตัวเราแล้วเราไม่ได้แบบไป interact ด้วยอะ
อืม
มันก็โอเคถ้าเราโสดก็ไม่แน่นึกออกปะแต่ถ้าแบบเราเป็นแฟนกับลูกเรือแล้วแล้วเขาต้องทำงานในอาชีพของเขาเนาะก็ไม่ได้แปลว่าผู้โดยสารยื่นเบอร์ให้แล้วจะแบบต่อสายซะหน่อยอย่างเงี้ย
อืม เริ่มเลยลุยเลยอะไรอย่างเงี้ย
มาเริ่มเลยก็ไม่ใช่นึกออกปะมันก็แล้วแต่แบบเป็นเคส by case ไปซึ่งเราถ้าเรามั่นใจในคนของเราแล้วเขาเป็นคนดีเขารักเราสมมติว่าผู้หญิงคนไหนนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนเดทกัปตันอยู่กัปตันอาจจะเป็นกัปตันที่แบบอองก็เจอกัปตันที่เขามีภรรยาแล้วก็รักภรรยามากก็มีไม่ได้มีเรื่องอย่างนั้น หรือว่าเดทกับลูกเรืออยู่เป็นลูกเรือผู้หญิงหรือลูกผู้ชายก็ตามแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะแบบไปเจอคนในไฟแล้วชอบเหมือนอารมณ์แบบ สมมติว่าเธอทำงานในห้างสรรพสินค้าอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องเจอแบบลูกค้าเยอะแน่เลยมันก็ไม่ใช่นึกออกปะหรือว่าไปทำงานในออฟฟิศเดี๋ยวเธอต้องเจอคนในออฟฟิศแน่เลยมันแล้วแต่จริงๆอ่ะ
เออลูก มันก็ของแบบนี้เราไม่ได้มองว่ามันต้องเป็นแค่แอร์สจ๊วตนักบินนะถ้าคนเราจะมีแบบนอกใจหรือ something อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ทุกที่อ่ะ
จริง
เออมันไม่ได้แค่อยู่กับเรื่องของบนฟ้าหรอก แต่ก็นะมันก็คือระยะทางอะลูกเรือมันไกลไง
เอาแล้วสร้าง topic หยอดไว้
<laughs> เอ๊ะ ยังไง บางทีมันไกลระยะทางห้องก็มีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ นี่คือเรากำลังมาอธิบายให้เขาฟังว่าอย่าคิดมาก
อ๋อ อ๋ออย่าคิดมากใช่ไหมโอเคอย่าคิดมากค่ะ
<laughs> ตอนนี้ เอ้า คิดมากแล้ว หรือใครกำลังมีคุยกับแบบแอร์สจ๊วตอยู่แบบโทรแล้ว
เครียดมาคิดเครียดเลย
ไม่จริง
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
<laughs> จริงๆมันแล้วแต่คนเราว่ามันแล้วแต่คน
<chuckles>
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะเราก็อาจจะต้องหาคนที่แบบ perfect match กับเรา อย่างพี่เป้นั่นเอง <laughs> ส่งมาให้ตลอดนะ
อืม <laughs> ส่งไว้ให้ตลอด
ส่งให้ตลอดนะ
จริงๆมันก็มีหลากหลายอาชีพที่เจอคนเยอะอะจริงๆทุกอาชีพเลยสมมติว่าเป็นพนักงานในออฟฟิศนึกออกปะหรือว่าออฟฟิศอยู่ในตึกที่แบบเป็นตึกทำงานอุ้ยมีตั้งหลายบริษัทเดี๋ยวเธอต้องไปเจอใคิรแน่เลยพูดเรื่องที่พักทุกคนก็มีที่พักส่วนตัวหมดมีคอนโดมีอะไรอะมันก็เหมือนลูกเรือไปนอนต่างที่เหนื่อยจะตายทำงานไปบางทีก็สลบเลยนึกออกปะ
จร ง
เราไม่ได้ขึ้นไปเพื่อที่แบบ อู้คนนู้นคนนี้คนนี้
อืม
คือต่อ flight อะเราแทบไม่มีเวลาที่จะแบบ เรายังจำผู้โดยสารได้ไม่หมดเลย
อืม
คือ ขึ้นไปเราต้องทำแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8เราต้องทำงานแล้วอะเสร็จปั๊บเดี๋ยวเอาลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีเวลาไปนั่งแบบ
อืม
โอ๊ยคนนั้นดีคนนั้น
เออเออ
โอ๊ยคนนี้
เธอแต่มีลูกเรือสะกิดฉันบ่อยมากเลยนะบอกมีนาดู
<laughs>
ผู้โดยสาร5ชาลี
1A 1A 1A
1A 1A วนไปดู 1A
ฉันก็แบบว่าอ๋อ อ๋อฉันไม่เห็นเลย
นี่ไงมันก็อยู่ที
<laughs> ฉันไม่เห็นเลย่
ตัวบุคคล <laughs>
ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันเขาเห็นได้ตอนไหนฉัน
เออเออ
เหนื่อยมากฉันไม่เห็นเลย
ฉันเคยเจอผู้โดยสารมาแนวแปลกมากมาชวนฉันคุยนู่นนี่นั่นแต่ว่าฉันตอนนั้นเป็นแอร์เด็กด้วยอะแล้วรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบถ้าใครดูอยู่อย่าทำแบบนี้นะ ผู้โดยสารมาชวนคุยเป็น flight UK จำได้มาชวนคุยฉันกับลูกเรือใหม่คนหนึ่งชวนคุยแล้วก็แบบขอให้ช่วยเสิร์ฟให้แล้วก็แนะนำตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นลูกค้าพรีเมียมของสายการบินแล้วเป็นคนชอบเขียนรีวิวตลอดเนี่ยถ้าเธอบริการฉันดีอ่ะเธอไปเอานั้นมาให้ฉันสิเธอไปเอานี้มาให้ฉันสิเดี๋ยวฉันจะเขียนรีวิวให้เธอเธอชื่ออะไรนะเขาหยิบปากกาออกมาจดชื่อฉันกับเพื่อนฉันเว้ยอ๋อชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหมโอเคเป็นลูกเรือตรงนี้นะเดี๋ยวจะเขียนให้เนี่ยไปเอาถั่วจาก business class มาให้หน่อย
โอ
<laughs> แต่อยู่ economy นะนึกออกปะ
้ <laughs>
เนี่ยฉันอยากกินถั่วมาเลยถั่วตรงถั่วที่ BC เนี่ยอร่อยมากถั่วสายการบินเธอเนี่ยอร่อยมากเลย
ถั่ว
the best มากเลยของ BC เนี่ยเธอไปเอาถั่วมาให้หน่อยได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเขียนให้ ไม่ได้ปะเอาถั่วให้ไม่ได้แต่ก็แบบพยายามบริการเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ก็บอกถั่วเนี่ยไม่มีนะอะถั่วที่ BC อะมันเป็นถั่วรวมมีแมคคาเดเมียมีแบบ chestnut มี
เออ
cashew มีแบบหลายถั่วอัลมอนด์อะ
อัลมอนด์
sorry you แบบเอาไปเอามาไม่ได้จริงๆอ่ะมีถั่วอีกคนมีถั่วลิสง
<chuckles>
<laughs> เชิญรับไปก่อน มีถั่วลิสงนะนี่ได้ถั่วนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ไม่ได้เขียนรีวิวนึกออกปะเหมือนอันเนี้ยเรา
อืม
feel ได้แล้วเรารู้ว่าผู้โดยสารอะทำเป็นเหมือนจดหรือว่าทำเป็นพูดเพราะว่าเขาอยากได้อะไรอย่างหนึ่งเขาพูดมาว่าเขาอยากได้ถั่วอันเนี้ยเนี่ยเขาเป็นคนเขียนรีวิวเก่งนะเดี๋ยวเขาจดชื่อไปแบบทำให้หน่อยได้ไหมเราก็รู้แล้วว่าแบบมัน มันไม่สามารถทำให้ได้ไง
เออ
จริงๆผู้โดยสารแค่อยากได้อะไรขอให้ได้ถ้าลูกเรือทำให้ได้ก็ทำให้ได้เต็มที่อยู่แล้วแบบไม่ต้องพูดถึงว่าถ้าไปเอาสิ่งสีนะให้จะเขียนให
จะเขียนให้ จะชม อะไรอ้ย่างเงี้ย
อย่างนั้น <laughs> เจอทริค
มีอะไรดีๆบ้างไหม <laughs> ที่พูดมารู้สึกแบบ เอ๊ะ เริ่มเอ๊ะแล้ว คนที่ดูเริ่มเอ๊ะแล้วว่าแบบ
แต่มันก็มี
แต่ก็อยากจะบอกทุกคนแหละเพราะ
อะไรดีๆนะอย่างคนอย่างพวกเรา
ว่า เออมีของดีแน่นอน <laughs>
เพราะว่าเราอ่ะบินไปซื้อของให้ทุกคนได้ตลอดเวลา
จริง
ขอ
และถูกด้วย
จริงขอแค่เราดูว่าแบบเฮ้ยเธอเรามีไปญี่ปุ่นเธออยากกินขนมอะไรไหม
เออ
เออ
ลูกเรือก็
อะไรอย่างงี้
จะได้ของฝากจากต่างประเทศตลอด
ตลอดเวลา
<laughs>
หรือว่าของฝากจากขอนแก่น
เออ เออ
<laughs> เชียงใหม่
<laughs> เป็นแบบว่าพี่น้องบ้านเราเนี่ยแหละ
ได้หมดเลย
<laughs> เออ แล้วก็จริงๆอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครที่มีแฟนเป็นลูกเรือเนาะก็จะอาจจะคาดหวังนะว่าลูกเรือเนี่ยจะต้องแบบแม่ศรีเรือน เป็นแม่บ้าน
บริการด
ทำงานบีริการดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายคนก็จะบอกว่า
She serve
ฮะ
she ไม่ serve อะไรเลยที่บ้าน
<laughs> มาถึงปุ๊บหลับอย่างเดียว
<laughs> หลับอย่างเดียวจริงๆ
อาจจะคาดหวังตรงนี้บ้างอาจจะได้ยากนิดนึง <laughs> ติดอ่างเลยนะ
อาจจะ
เพราะว่าเราก็ทำงานบนไฟก็อาจจะเหนื่อยแล้ว
แต่เชื่อว่า skill ที่แบบใครถ้าไปมีแฟนเป็นลูกเรืออะไรเงี้ย
เนาะ
skill ที่ทุกคนจะมีเลยคือการ feeling แบบเหมือนเขาจะอ่านลูกเรือจะมีความอ่านแบบอ่านบริบทอ่านใจแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่ามองไปแล้วอะ
อ่านใจ
double อะ
อ่า
คือ อันนี้จะตัดมีนาออกคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีตรงนี้
เข้าใจเข้าใจ อ้าว ไม่จริง
จริง
ไม่จริงถามได้เลยนางบอกว่าเออคิดเผื่อเยอะนะเอ้ยอย่าตัดฉันอย่าตัดฉัน
<laughs> เอาฉันไว้นะ
เออ
เอาฉันไว้นะ เหมือนฉันรู้ฉันจะอ่านเกมออกหมดเลยอะว่าสมมติว่าคุณผู้ชายอย่างเงี้ยมาจีบใช่ปะเรารู้แล้วว่าเขามาแบบเนี้ยเขาต้องการอะไรเขาคิดอะไรอยู่
<laughs>
เราคิด
อ๋อ
ซ้อนไปแล้ว
Beyond ไปแล้ว
beyond ไปแล้วแบบ
อ๋ออันนั้นน่ะฉันไม่มี
<laughs> อาตัดออกได้
ตัดออกได
<laughs> ไม่
้
แต่ที่ฉันมีก็คือเหมือนเขาก็จะชอบบอกว่าเออทำไมฉันดู มีความแบบคิดเผื่อแบบสมมุติว่าถ้าเขาจะ สมมติ มาหาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เอ้ยบางทีก็อาจจะเตรียมน้ำไว้แล้วแบบเป็นน้ำที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออทำไมถึงคิดเผื่อเขาอย่างนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งมันมี detail เล็กๆหลายจุดมาก
ใช่ใช่ใช่
จนเขาก็รู้สึกว่าเออปกติไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
เป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากๆละกันคนที่เป็นลูกเรือเพราะด้วยความทำงานบริการหรือว่า service เนาะเราจะมอง beyond มากเลยอะว่าแบบอย่างที่มีนาบอกคิดเผื่อว่าเขารู้ว่าเขาชอบอันนี้มาก็อาจจะเตรียมให้จัดแจงอะไรให้อย่างเงี้ยส่วนเรื่องที่บอกว่า คิดว่าเขาจะต้องวางแผนงี้อันนั้นอาจจะเป็น mind game ช่วงที่แบบอาจจะจีบกัน
เออใช่
ว่าจีบลูกเรืออาจจะสนุกนะเพราะว่าเนี่ยมองเห็นแล้วรู้หมดเลยว่าคิดอะไรอยู่
หรือว่าเวลาที่แบบไปเจอ ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบอ่านใจออกว่าแบบคนนี้เขากำลังสนใจเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้เขาเบื่อเราแล้ว หรือ topic ที่เราพูดอาจจะไม่ชอบ คือเราอ่านออก เราดูออก ด้วยความที่เราทำ service กับคนเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำ flight เราจะเจอผู้โดยสารแบบโอ้โหเป็นพันๆคนต่อวันเลย เราจะดูออกเลยว่าคนนี้เดินมาต้องการเข้าห้องน้ำคนนี้เดินมาต้องการขอน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาเรียกว่าอะไรอะท่าทางกริยาเราดูออก
เหมือนดูออกเหมือนแบบเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากสมมติว่าเคยไปเจอแบบคนที่มาเจอเราอะไรเงี้ยสมัยก่อนนะเรามองพี่เขามองพี่เขาแบบทุกอย่างเลยแล้วบอกโอ้พี่คนนี้ทาครีมกันแดดมาด้วยครีมกันแดดเปื้อนตรงปกเสื้อตรงนี้ด้วยพี่เขาใช้ครีมกันแดดแบบมีสีนี่หว่า
เป็นคนละเอียด
อย่างงี้เป็นคนละเอียดอ๋อพี่เขาติดปากกามาอันนึงหมุนยี่ห้อออกมาข้างนอกด้วยนะให้เห็นว่ายี่ห้ออะไร
เป็นคนละเอียด
in detail ปะพี่เขาไม่ตัดเล็บไม่ตัดเล็บมือ
ฉันว่าออนเป็นคนคิดมาก
<laughs>
<laughs> ฉันไม่เห็นคิดอะไรอย่างนี้เลย
ก็บอกแล้วให้ตัดแกออกไปเลยเพราะฉันก็เป็น
<laughs> เอาจริงเหรอ
เป็นใช่ปะเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมันเห็นน่ะมันจะเห็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรืออะไรนะทุกคนอย่าเพิ่งไปตีความว่าแบบ
ฉันเป็น เออ
เราแบบ
เราไม่ได้ไปบูลลี่
ไปบูลลี่คนอื่นเราไม่ perfect อยู่แล้วตัวฉันเองก็ไม่ perfect แต่ว่าแค่พูดถึงเฉยว่าฉันน่ะก็เห็น
ไม่มีใคร perfect
detail ของเขาเวลาเราไปเราก็รู้เหมือนกันว่าเขาก็คงแบบเหมือนดูเราเหมือนกันนะเวลาไปเดทกันเนาะเขาคงดูเราเหมือนกันว่าเราเป็นยังไงเพราะเวลาเราคุยกันผ่านทุกวันเนี้ยโซเชียลมีเดียมันไม่เห็นซึ่งหน้าเว้ยเราไม่เห็นว่าสมมติว่าเวลาคนที่เราคุยด้วยเขาเดินผ่านแบบ let's say ว่ามีแบบอาจจะมีคนที่เขานั่งขอทานอยู่เขามี reaction ยังไงถ้าเขาเจอหมาวิ่งตัดหน้าเขาเขามี reaction ยังไงเขามี reaction ยังไงสมมติเราไปทานข้าวด้วยกันเราจะเห็นเลยว่า reaction เขาอะต่อแบบบริกรอะพนักงานเสิร์ฟเขา treat ยังไงเวลาเกิดแบบเคสปัญหาที่เช่นอาหารมาไม่สุกมีอาจจะมีเศษผมเศษอะไรในอาหารเขามีการพูดคุยกับคนบริการยังไงอันนี้ดูเป็นอะไรที่ต้องดูนะทุกคนแล้วออนรู้สึกว่าการไปเดทมันทำให้เราเห็นเว้ยมากกว่าการที่เราคุยกันผ่านแอปพลิเคชันคือคุยได้ตอนแรกแต่ว่ามันต้องมีการเจอตัวจริงอะ
อันนี้คิดเหมือนกัน โอ้คือ จริง
อืม
เราชอบมากเลยนะแบบผู้ชายที่เหมือนเขาให้เกียรติบริกรเนาะเพราะว่าเราก็ทำงานบริการอะเราก็รู้สึกว่าแบบ
ใช่
เอ้ยเขาคิดถึงว่าโอเคน้องอาจจะเครียดอยู่หรือกังวลอยู่เออไม่เป็นไรหรอกอันนี้ไม่น้ำไม่มีอันนั้นก็ไม่มีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่คือเหมือนลูกเรือมันก็จะเข้าใจคนทำงานในวงการเดียวกันเนี่ยแหละว่าเอออันนี้ไม่เป็นไรหรอกเราเอาแค่นี้ก็ได้
อืม โอเคทีนี้เราพูดแต่เรื่องแบบ <laughs> เราพูดแต่เรื่องแบบ
เขาไม่อยากคบเราแล้ว
ตอนเนี้ยทุกคนดูอยู่แบบ
เขาเริ่มไม่อยากคบแอร์แล้ว
เอ้ยไปอาชีพอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เป้ต้องกู้หน้าหน่อย
<laughs> โอเคเรามาพูดถึงเรื่องดีๆบ้างที่แบบเอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เรื่องที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ดีอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่าจริงๆอีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดของการ มีคิดจะคบกับแอร์นั่นก็คือการดูแลตัวเอง คือเราอ่ะเป็นอาชีพที่ต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะว่ามันคือเหมือนอารมณ์แบบ brand ambassador ให้กับสายการบินเนาะมันก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ common มากๆสำหรับพวกเราเลยอะแบบตั้งแต่เรื่องของผิวพรรณรูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันปฏิเสธไม่ได้ว่า เราต้อง maintain ไว้ตลอดเวลาเพื่อเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเนาะเพราะฉะนั้นนิสัยเนี้ยมันก็เลยติดมา แล้วการที่เราจะมีใครสักคนหนึ่งอะเราก็อยากดูแลเขาเหมือนกับผู้โดยสารคนหนึ่งให้ดีที่สุดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือข้อดีนะคืออย่างแบบ เพื่อนที่เรารู้จักละกันเพราะว่าเราไม่มีอะเนาะ
<laughs> ทำไมต้องเสียงเศร้าด้วย
ก็จะเห็ นตลอดว่าแบบเฮ้ยเวลาเขาพามาเขาก็จะแบบดูแลกันหรือแบบก่อนที่เราจะมาเจอกันแบบเฮ้ยพาแฟนไปทำหน้าว่ะเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยเพิ่งไปยิมมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากินข้าวกันก็เลยรู้สึกว่า มันคือข้อดีอย่างนึงเนาะของการมีแฟนเป็นลูกเรือ
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วอะเรามองว่าการดูแล คนอื่นได้ดีอะมันไม่ใช่แค่เรื่องผิวพรรณหรือรูปลักษณ์นะดูแลในเรื่องของความปลอดภัย เรารู้สึกว่าลูกเรือมี skill เรื่องของ safety first aid ปฐมพยาบาลเบื้องต้นในกรณีฉุกเฉินอย่างเงี้ยอย่างฉันรู้จักคนคนหนึ่งก็คือ เขาอะไปกินข้าวด้วยกันแล้วแฟนก็คือชัก แล้วก็คือปั๊มตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะทันท่วงทีมากๆเพราะว่ามันอยู่กันตรงนั้นน่ะ นั่นแหละอันนี้เราว่ามันก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่ง
รวมถึงนอกจากแบบเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือว่าการปฐมพยาบาลหรืออะไรก็ตามเรื่องของจิตใจเราก็ดูแลได้คือเหมือนแบบเฮ้ยอันนี้เหมือนมาขายของยังไงก็ไม่รู้แบบพูดไปพูดมาแล้วรู้สึกแบบเอ้ยมาคบกับฉันสิอ๋อไม่แต่คือก็รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือมันเหมือนแบบว่ามีเรื่องทุกข์ใจหรือมีเรื่องที่มันไม่สบายใจอ่ะมันก็คือมันเป็นอาชีพที่ มันเป็นหนึ่งในเนื้องานดีกว่าที่เราจะต้องดูแลคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบปกติ ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่บางทีเราเห็นแบบความดูแลตัวเองได้แม้กระทั่งผู้หญิงอะคือทุกคนเป็นลูกเรือเหมือนกันหมดเนาะ flight หนึ่งมีลูกเรือเยอะมากอะ ผู้หญิงก็คือต้องลากกระเป๋าเองนะคะกระเป๋าใบใหญ่ที่แบบหนักมากๆก็ลากเองหรือแม้กระทั่งตัว cabin bag ก็คือกระเป๋าลากจริงๆของในนั้นนะมีเยอะมากมีกระติกน้ำเหล็กมีแบบชุดเปลี่ยนมีแบบเอาเป็นว่ามันหนักมากอะเราต้องแบกมันขึ้นบันได ลงบันไดเนาะเวลาเครื่องที่มันไม่ได้ต่อแบบที่ gate อะก็คือขึ้นบันไดอย่างนั้นน่ะทุกคนแบกของอย่างนั้นแล้วก็แบกลงเองนะผู้หญิงผู้ชายแล้วผู้หญิงก็คือใส่ส้นสูงด้วย
เราดูแลตัวเองได้
สู้มากแต่เวลาอยู่กับแฟนก็คือแบบ
อ่อนแอเหลือเกินเปรี้ยอยู่ดีก็เปรี้ย
ยกกระเป๋าขึ้นรถให้หน่อยสิ
เพราะฉะนั้นก็คือรู้แล้วนะวันนี้ก็คือบอก
ยกได้
บอกเขาเลยว่าเธอยกได้เธอไหว
ปกติเธอยกตลอดนะ
เธอยกตลอดนะเธออย่ามา
จริงแต่ว่าพออยู่กับเขายกไม่ไหวเธอ
ทีนี้ก็รู้ทันแล้วเนาะก็พูดก็บอกเขาได้เลยเพราะเขาดูแลตัวเองได้จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> อยู่กินง่ายคือทุกอย่างแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเฮ้ยแต่ละ destination ที่เราไปอ่ะเราก็ต้องปรับตัวมัน อากาศอาหาร ที่อยู่ที่นอนเราต้องทำได้หมด
เหมือนเรามี awareness เนาะเวลาเราไปต่างประเทศอะเราก็จะรู้ว่าเอ้ยต้องแต่งตัวยังไง ฤดูแบบนี้มันควรจะประมาณไหนอย่างเงี้ยลูกเรือมันก็จะพอกะกะได้อยู่ ใช่
ก็นี่แหละ
ถ้าเกิดว่าใครนะคะ มีประสบการณ์คบกับลูกเรือ หรือกำลังจีบอยู่
จีบ
หรือกัปตันหรือว่าเป็นอาชีพอื่นก็ได้ ที่แบบว่าอาจจะมีความแบบเหมือนมีความ stereotype นิดนึงว่าเฮ้ยสมมุติว่าคบกับตำรวจต้องเป็นแบบนี้คบกับทหารต้องเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าคบกับแบบ
อยากรู้เหมือนกันนะ
เนี่ยคบกับนักธุรกิจ
ผู้บริหาร
คุณหมอ
นักกีฬา
นักกีฬาเออจร
จริง
ิง
เป็นเสียงว่าแปลกๆอะ
แล้วทำไมมันมองอะไรวะ
ทำไม
มันจะแบบมันจะต้องมี feeling ว่าเขาต้องฝึกซ้อมตลอด เราต้องดูแลไหมหรือยังไงเป็นตาม stereotype ที่คนคิดไหมก็สามารถมาพูดคุยมาแชร์กันได้นะคะ
วันนี้ก็หวังว่าจะได้ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ลูกเรือได้กันไป
เขินอะ
เป็นลูกเรือได้กันไป ผู้โดยสารได้กันไป แล้วน่าจะเอาไปปรับใช้กับแฟนที่เป็นลูกเรือได้นะคะพี่เป้เขินเพราะว่า
อะไร
เพราะว่าอะไร
หนาวหนาวไม่เป็นไร
อันนี้คืออายุน้อยคบมา100อาชีพหรือเปล่า
ไม่
ตอนนี้ไม่มีไง
ไม่
แล้วก็แบบมีประสบการณ์แบบว่าอาชีพหลากหลายอาชีพ
ก็เป้ก็รออยู่ค่ะทุกคน อ่ะวันนี้ก็เชื่อว่าเป้น่าจะได้กลับบ้านแล้วแหละ
ยัง
น่าจะได้สักคนแล้วแหละใน EP นี้นะคะ ก็หวัง
ต้องได้แล้วแหละเพราะว่าจ่ายสปอนไปเยอะกับ EP นี้เข้าได้
ก็หวังว่าสปอนก็เข้าอีกที
ได้
ทำไมมันไปจูงไปเรื่องนั้นค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามพวกเรานะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่มีมีนาค่ะเป้ครับบ๊ายบายนะครับ
เป้ครับ
ลืม ฉันชอบเป้